นี่คือแผ่นรองเท้าอัจฉริยะที่ชื่อว่าสุรโซผลงานคิดค้นของนักวิจัยจากสาขาภาควิชาวิศวกรรมเซรามิก สำนักงานวิชาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ที่ได้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาเป็นพื้นรองเท้าที่มีการติดเซ็นเซอร์ เพื่อตรวจสอบการทรงตัวจากแรงกดที่ฝ่าเท้า และใช้การฟื้นฟูผู้ป่วยในการทำกายภาพบำบัดโดยได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในการวิจัยพัฒนาจนประสบความสำเร็จ และสามารถยื่นขอรับอนุสิทธิบัตรไว้กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้
นวัตกรรมตัวนี้เนี่ยจริงๆเราสร้างขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เราขอทุนจาก ประเทศอังกฤษนะฮะเป็นทุน Newton Fund เราสร้างมาเพื่อทำรองเท้าเซ็นเซอร์ใช้สำหรับ ผู้ป่วยนะครับทางด้านการฟื้นฟูกายภาพบำบัดครั้งแรกเลยเราทำทำมาจุดประสงค์เพื่อตรงนั้นเพื่อดูสมดุลในการยืนการเดินนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าพอทำมาเรื่อยเราก็ได้รับทุนต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆจากกระทรวงอวบ้างจากวชบ้างจากสวทชบ้างทุนที่เราได้รับมาทั้งหมดเนี่ยเราก็เลยประยุกต์ทำเป็นนวัตกรรมนวัตกรรมอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นรองเท้าซึ่งตรวจ แรงดันที่เกิดขึ้นบนฝ่าเท้าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับหรือว่าดูสมดุลการเดินนะครับความเสี่ยงต่อการล้มของผู้สูงอายุ
นอกจากนี้ผู้วิจัยยังได้ร่วมทีมกับนักศึกษาปริญญาเอกภาควิชาวิศวกรรมเซรามิกของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีในการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาแผ่นรองเท้าที่เป็นฮาร์ดแวร์และแอปพลิเคชันที่เป็นซอฟต์แวร์กระทั่งได้ต้นแบบที่พร้อมต่อยอดในเชิงพาณิชย์โดยการพัฒนาแอปพลิเคชันในมือถือสามารถรับส่งสัญญาณจากระบบเซ็นเซอร์ในรองเท้าแล้วส่งข้อมูลเข้าไปเก็บเป็นฐานข้อมูลสำหรับแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดและยังมีฟังก์ชันพิเศษสำหรับฝึกสมดุลการทรงตัวที่สามารถตั้งค่าให้เตือนเมื่อตรวจพบว่าการทรงตัวไม่สมดุลจากแรงกดที่ฝ่าเท้าเพื่อให้ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายคือผู้ป่วยที่ต้องทำกายภาพบำบัดในการฝึกเดินและการทรงตัว
หลักการทำงานของ Suraso นะครับ ก็คือเราจะฝังเซ็นเซอร์ที่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงกดนะครับ ไว้บนตำแหน่งต่างๆ บนฝ่าเท้าของของมนุษย์นะครับ ที่อยู่บนแผ่นพื้นรองเท้า จากนั้นตัวแผ่นพื้นรองเท้าจะส่งสัญญาณไร้สายครับ เราใช้บลูทูธ แบบพลังงานต่ำครับบริโภคพลังงานต่ำส่งสัญญาณไปที่มือถือ แล้วก็มือถือจะทำการเก็บข้อมูลแล้วก็แสดงผล จากนั้นจะรวบรวมข้อมูลที่ได้ครับ ส่งขึ้นคลาวด์เพื่อไปวิเคราะห์อย่างละเอียดอีกทีหนึ่งครับ
นอกจากนี้แผ่นพื้นรองเท้าอัจฉริยะยังสามารถประยุกต์ใช้กับนักกีฬา เช่นการวิเคราะห์การถ่ายน้ำหนักของฝ่าเท้าของนักวิ่ง สำหรับให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับการวิ่งในแต่ละประเภท ลดความเสี่ยงการบาดเจ็บระหว่างการวิ่งหรือการฝึกซ้อม รวมไปถึงการพัฒนาเพื่อผู้สูงอายุที่ต้องการอุปกรณ์ช่วยเตือนการล้มได้อีกด้วย ซึ่งผลการวิจัยนี้ได้มีการต่อยอดไปยังผู้ประกอบการสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ เพื่อให้รับอนุญาตสามารถผลิตและจำหน่ายด้วยการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบริษัทที่มีความพร้อมในด้านของโรงงานผลิตชิ้นงานเพื่อจำหน่ายสู่ตลาดต่อไป